อันนี้ผมให้ดูก่อนอันนี้เป็นการ์ดใบแรกๆที่ผมเริ่มเล่นแล้วอันนี้คือเป็นไพ่กระดาษ
ครับ
ก่อนที่เขาจะตีพิมพ์ช่วยเช็คให้ผมหน่อยคราวนี้ เดี๋ยวผมจะให้พี่บอยช่วยเซ็นชื่อให้หน่อยครับ
ได้ครับผม พี่สนุก
ตุ้ย
เกียรติกมล ไม่ใช่สิบอยเขาเองบอย
โอเค คราวนี้ที่ผมไม่เซ็นเนี่ยจะได้รู้ว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของพี่บอยนะครับจำภาพนี้ไว้ทุกคนช่วยแบมือให้ผมหน่อยครับ
ครับ ครับ
กำไว้อย่างนี้ปุ๊บเอามือปิดไว้คว่ำมือลง อย่าขยับ
ครับ
โอเคคราวนี้อันนี้เป็นไพ่ที่ก่อนเขาตีพิมพ์
อือฮึ
อันนี้ผมเอาไพ่ ที่ตีพิมพ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
ผมโชว์ให้ดูก่อน
รู้จักไพ่ไหม
จากครับรู้จักไพ่คุณหลวงอะไรคุณหญิงเลย
เป็นไง เนี่ย
ไอ้
คนละอย่าง
นั้นไพร่
อ๋อครับผม
โอ้โห
โอเคครับคราวนี้
นี่มันมุกไพร่ๆชัดๆ
เล่นไป
พี่แจ๊คครับแตะใบหนึ่งให้ผมหน่อยใบหนึ่งอันนี้นะ
ครับ
โอเคผมโชว์กล้องดูปุ๊บทุกคนเห็น
ครับ
ครับ
คราวนี้อันนี้เป็นเลข2
ครับ
2โพแดง
ครับ
คราวนี้ผมจะทำตำหนิไพ่นิดหน่อย
เมื่อกี้ไม่มีตำหนินะพับนะฮะตอนนี้
นี่ฉีกเลยเหรอ
โอ้จริงเลยเหรอ
เฮ้ย
ผมจะฉีกนิดนึงครับทำตำหนิเราจะได้รู้ว่าไพ่ใบนี้
อ๋อ
เป็นใบเดียว ช่วยดึงให้ผมหน่อย ดึงมาปุ๊บ พี่บอลถือไว้อย่างนี้ โอเคให้ทุกคนเห็นนะครับจับตาดูดีๆครับเลข2ถ้าเกิดผมตัดเข้าไปในกลางกองอย่างนี้ผมจะทำให้ไพ่มันหายไปพี่แจ๊คแบมือหน่อยครับ
พูดเป็นเล่นไป
2โพแดง ผมจะ2โพแดงเนี่ย หยิบออกมาจากกอง
ครับ
ดูดีๆ1 2 3 2โพแดงหายไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าเราดูดีๆครับกล้องดูดีๆนะครับเลข6นี่ครับเลข2 2โพแดงอันนี้ไม่มีนะครับ2โพดำ
เฮ้ยไม่มี
2 ดอกจิก
เฮ้ย
2โพแดงหายไปแล้ว
เฮ้ย เมื่อกี้ยัดไปตรงกลางมีตำหนิด้วยนะอ่ะ
ที่แปลกกว่านั้นก็คือไพ่เนี่ยที่เราฉีกตำหนิไว้เราจะถ้าเกิดเราเห็นอีกรอบนึงเราจะรู้ว่าเป็นใบเดียวใบไหนใช่ไหมครับในมือเนี่ยก่อนหน้านี้เรามีไพ่เปล่า
ใช่
ฮะ
พี่บอยค่อยๆจินตนาการว่าไพ่นั้นมันค่อยๆหมึกมันค่อยๆมาเรื่อยๆช้าๆครับหงายมือขึ้นครับ
อุ้ย จริงเหรอ
เฮ้ยบ้าแล้ว
กองสูงขึ้นมาครับหงายมือขึ้นครับช้าๆ
หงายมือ
1 2 3แบมือครับ
เฮ้ย เฮ้ยบ้า
ดูนะครับ2โพแดง
เอ้ยถ้ามีรอยฉีกนี่
ยัดเข้าไปอยู่ในมือแต่ที่แปลกกว่านั้นก็คือ มันมีมุมที่ขาดอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
คนลุก
เดี๋ยวนะครับพี่บอยถือไว้ใช่ไหมครับอันนี้ลายเซ็นพี่ใช่ไหมครับ
ครับ
พี่บอลครับ เรามีมุมหนึ่ง
เฮ้ยถ้าพอดีกันนี่
วิธีเดียวที่เราสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นไพ่ใบเดียวกัน
เฮ้ยทำไงอะ
ถ้าเกิดมันต่อกัน 100%
เฮ้ยมันคือไพ่ใบนี้ที่ แต่ผมกำไว้ตลอดเวลาเลย
อันนี้ผมให้เป็นที่ระลึกครับ
อุ้ย
เร็ว
มากอ่ะ
เป็นไง
คราวนี้ผมจะโชว์อีกกลหนึ่งอันนี้เป็นกลที่ผมเริ่มเล่นตั้งแต่ต้นๆเลยอันนี้เป็นเหรียญ
ฮะ
อันนี้ผมมาจากที่อเมริกานี่เป็นเหรียญ half dollar
ครับผม
เฮ้ยเช็คให้ผมหน่อย นะอันนี้เป็นเหรียญ50 เซนต์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กันแล้ว
อันนี้ไม่
เป็นคนที่มีจินตนาการดีไหมครับ ดีนะครับช่วยแบมือให้ผมหน่อย ปึ๊บวางอย่างนี้ผมจะวางไว้อย่างนี้ปึ๊บ1 2 3 4ใช้มือซ้ายครับรวบเหรียญตั้งเป็นกองขึ้นมารวบตั้งเป็นกองโอเค
1 2 3 4
แล้วก็กำมือแน่นๆกำมือแน่นๆปึ๊บโอเคคราวนี้ผมอยากจะให้ใช้จินตนาการว่ามันเป็นเหรียญ
เอาอีกแล้ว จินตนาการว่าหยิบมา
มาหนึ่งเหรียญปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็ใส่เข้ามาในมือครับ ผมถามคำหนึ่งตะกี้จินตนาการหรือว่าเราใส่เข้าไปจริง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีในจินตนาการเนี่ยถ้าเกิดเราเชื่อมันมันสามารถเป็นจริงได้ ดูช้าๆครับดูช้าๆช้า
ไอ้หนูรับงานหนังผีไหมลูก
ๆเดี๋ยวแบมือโชว์กล้อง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 
เดี๋ยวนะเมื่อกี้อยู่ในมือ 4เหรียญ
แบมือแบมือ แบมือแบมือแบมือ
เมื่อกี้อยู่ในมือ
ตอนนี้
แบมือ
สี่เหรียญ
อยู่กี่เหรียญ
แบมือช้าๆ